สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมเซมิลมโต๊ะจะมาวิเคราะห์ สอง คู่เด็ด สอง คู่เต็งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ วันนี้เลือกมาให้ สอง คู่นะครับ เป็น สอง คู่ที่มีโอกาสทำเงินได้มากที่สุดของเสี่ยหมีล้มโต๊ะนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลกัน เรามีกลุ่ม วี ไอ พี ของเสี่ยหมีล้มโต๊ะมาแนะนำนะครับ ถ้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่มีจ่ายรายเดือนอย่างแน่นอนนะครับ ช่องทางการเข้ากลุ่มแอดไลน์ได้เลยนะครับ จะมีคู่เด็ดให้กันทุกวันนะครับ จะหยิบมาจากช่องทาง YouTube จะมี สอง คู่ที่มั่นใจที่สุดเท่านั้นนะครับ และยังมีบอลสดตลอดกันทั้งวันด้วยนะครับ มีกลุ่มนำเล่น รับรองได้เลยว่าได้เงินมากกว่าเสียเงินอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ ทางเราใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย ในด้าน ไลน์ แอด แอท บี อี เอ อาร์ หกสามเก้าห้า อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เสี่ยหมีฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งให้ด้วย เป็นกำลังใจให้เสี่ยหมีทำคลิปต่อๆไป และจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลใหม่ๆด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาฟังวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ มาที่คู่แรกกันก่อนเลย สปาร์ตัคเตอร์นาว่าพบกับดานิโป เป็นสองทีมที่เจอกันนัดแรกนะครับ มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันได้เลยนะครับ มาที่ทีมสปาร์ตัคเตอร์นาว่ากันก่อนเลยนะครับ ผลงานสามนัดล่าสุด วันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม สปาร์ตัคเตอร์นาว่าบุกไปเยือนทีมเลสพอซานแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ นัดถัดมาสปาร์ตัคเตอร์นาว่าเป็นเจ้าบ้านต้อนรับทีมเลสพอซานเป็นสปาร์ตัคที่ทำได้ดีกว่าอย่างมาก ชนะด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง นะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุด สปาร์ตัคเตอร์นาว่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสปอร์ตปอร์ตเบสโซวานัดนี้เล่นในบ้านชนะอีกเช่นเคยด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับ มาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมดานิโปผลงาน สาม นัดล่าสุด นัดแรกวันที่ สิบสาม เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ดานิโปไปเยือนทีม เอฟ ซี มินานัดนี้จบด้วยสกอร์เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ นัดถัดมาดานิโปเปิดบ้านต้อนรับทีมมาเยือนอย่างทีมซาลาวีปาร์ค นัดนี้จบด้วยสกอร์เสมอกันเช่นเคย หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุดดานิโปเป็นเจ้าบ้านอีกครั้ง แพ้ให้กับทีมเยือนทีมโอบารอนโบวาเคียฟไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง นะครับ มาดูไลน์อัพสิบตัวจริงคาดเดาล่วงหน้าของทั้งสองทีมนะครับ มาดูทีมสปาร์ตัคเตอร์นาว่ากันก่อนเลย ทีมสปาร์ตัคเตอร์นาว่ามาในระบบ สี่สามสาม ของกาสปาลิก ประตูใช้เป็นทาคัส ด้านหลังใช้เป็นสเตริน่า โกโลสโต เบสนิก และซูลิกนะครับ ด้านกลางเป็นบูกาต้า ไบโนวิก และสเตฟานิกนะครับ ด้านหน้าเป็นโอชินี่ อาซานโก และลิสโตสกี้นะครับ มาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมดานิโปมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ของคูเชอร์ ประตูใช้เป็นคริสนาสกิน ด้านหลังใช้เป็นสลาปาย อดัมยุค คาเวิร์ด และปรินเยนโกนะครับ ด้านกลางรับเป็นลุปซิยี่ และบาเบนโก ด้านกลางลุกเป็นเลนเนฟ พิฮาวยูนอก และบิล ด้านหน้าใช้เป็นฟิลิปป๊อปนะครับมาดูอีกหนึ่งคู่ที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ ฮิเบอร์เนียนพบกับแอสตันวิลล่า ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันเลย เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับ มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ มาที่ทีมฮิเบอร์เนียนกันก่อนเลย ผลงานสามนัดล่าสุด นัดแรกวันที่ สิบสาม เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ฮิเบอร์เนียนไปเยือนทีมมาเทอร์เวลพ่ายให้กับทีมเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ นัดถัดมาไปเยือนอีกครั้ง ฮิเบอร์เนียนพบกับลูเทิร์น นัดนี้บุกไปทำแค่สกอร์เสมอกัน สองต่อสอง นะครับ มาดูที่นัดล่าสุด ฮิเบอร์เนียนเป็นเจ้าบ้านต้อนรับทีมเลสโทเวอร์ นัดนี้เป็นทางทีมฮิเบอร์เนียนทำได้ดีกว่า จบสกอร์ไปที่ สองต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมแอสตันวิลล่า ผลงานสามนัดล่าสุดวันแรกวันที่ หก เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม แอสตันวิลล่าไปเยือนทีมบาเลนเซีย เอาชนะกลับบ้านได้ สองต่อหนึ่ง นะครับ นัดถัดมาแอสตันวิลล่าไปเยือนอีกครั้งพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นัดนี้แพ้อย่างย่อยยับแพ้กลับมาด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันที่นัดล่าสุดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับทีมอย่างเอฟเวอร์ตัน นัดนี้แอสตันวิลล่าระเบิดฟอร์มได้ดีเป็นอย่างมาก ถล่มใส่เอฟเวอร์ตันด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ กันเลยทีเดียวนะครับ มาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงคาดเดาล่วงหน้าของทั้งสองทีมกันได้เลยนะครับ มาที่ทีมฮิบเบอร์เนียนกันก่อนเลย ทีมฮิบเบอร์เนี่ยนมาในระบบ สี่ สอง สอง ของลีจอห์นสัน ประตูใช้เป็นมาเชล แดนหลังเป็นฮาร์บเทล แฮรอน โอบิต้า และแม็กวา แดนกลางเป็นแจ็คโก้แคมเบล มาตินโดเยล และเอลี่ยูอันนะครับ แดนหน้าใช้เป็นเลอฟอร์เรนและคริสเตียนดอร์มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมแอสตันวิลล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของยูไนเอเมรี่ ประตูใช้เป็นมาติเนส แดนหลังเป็นตอเรส คอนซา ลูก้าดี และแมตตี้แคสนะครับ แดนกลางรับเป็นดักก้าหลุย และบูบาก้าคามาร่านะครับ แดนกลางรุกใช้เป็นแม็กกิน เดียบี้ และลีออนไบลี่นะครับ แดนหน้าทำลายประตูอย่างวัตกินนะครับ คู่แรกสปาร์ตัคเตอร์นาว่าพบกับดานิโป เซมีมองว่าให้ไปทางด้านสปาร์ตัคเตอร์นาว่านะครับ ดูจากผลงานและสถิติแล้วค่อนข้างดีกว่าเป็นอย่างมากนะครับ ราคาแฮนดิแคปให้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คู่นี้ดูสูสีกันเป็นอย่างมากนะครับ อาจจะจบกันที่สกอร์เสมอ แต่เซมีมองว่าที่สปาร์ตัคเตอร์นาว่าน่าจะชนะอย่างแน่นอนนะครับ เซมี confirm ให้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่ที่สองฮิเบอร์เนี่ยนพบกับแอสตันวิลล่านัดนี้เซมีมองว่าให้เป็นทางแอสตันวิลล่านะครับ ดูจากผลงานและสถิติแล้วแอสตันวิลล่าดูดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ราคาแฮนดิแคปให้มาเป็น หนึ่ง ลูกนะครับ เซมี confirm เลยว่าแอสตันวิลล่าชนะอย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ลูกนะครับ มีแต่ได้ไม่เสียแน่นอนครับ เซมี confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคู่นี้นะครับ การลงทุนบอลไม่จำเป็นใช้ดวงหรือความโชคดีเลยนะครับ แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละทีมนั้นๆด้วย พี่ๆที่มาดูเสี่ยหมีในวันนี้ คือการหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกกันนะครับ พี่ๆที่มาฟังมาถูกทางแล้วนะครับ พี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาดูเอง แต่ดูคลิปเราก็ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเอาคู่ที่เรามั่นใจที่สุดมาฝากนะครับ ก่อนที่จะลงทุน ทางเสี่ยหมีขอแค่ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการวิเคราะห์บอลมาฝากทุกๆคน และไม่พลาดข้อมูลข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ